ตอนนี้มีคนกดอยู่แล้วต้องรอก่อนนะคะ
เราก็มาถึงหน้าตู้แล้วนะคะ นี่คือ
เสียงดังมาก
เต่าบิน น้องมุกจะกินเมนูอะไร ตอนนี้ทำอะไรคะ
เราจะมากินเราจะมาสั่งแล้ว
หนึ่ง
สวัสดีค่ะพบกับช่อง mewmookchannel กันอีกแล้วนะคะ
เย้ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะคะ ตั้งแต่แม่
นั่นแหละ
อะไร ตั้งแต่แม่ป่วยโควิดนั่นเองนะคะซึ่ง่ก็หลังจากที่รักษาโควิดเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นคลิปแรกที่เราออกมา
ใช ข้างนอกข้างนอกค่ะ
อะไรออกมาข้างนอกคะอ้าวแล้วคนนี้ทำไมไม่พูดเลยคะ
กำลัง
กำลังทำอะไรคะ
story ค่ะ
ถ่ายรูปนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาทำอะไรกันอยู่คะลูก
มาเอามากิน KFC ถึงยัง
ไป โอเคเราก็ได้เมนูแล้วนะคะซึ่งเรามาทาน
ใช่
KFC กันวันนี้
ค่ะ
ใครเลี้ยงเนี่ย พี่หมิวเหรอ
ไม่รู้แต่ที่รู้เอากระเป๋าไปนี้
อ้าวได้กระเป๋าอะไรมาไหนดูซิเราแย่งกันแล้วสองคนพี่น้อง
แย่งกันดิ
อันนี้ได้กระเป๋าฟรีมาเมื่อสักครู่เพราะว่าแม่สั่งออเดอร์ 435 ใช่ นี่มาแล้วนะคะ
ครบแล้ว
แก้ว4ใบ ไปเอาน้ำ โอเคได้แล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปเอาน้ำกัน
ใครนั่งโต๊ะ
แม่ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ พวกเราก็พร้อมที่จะ
มาแล้วนะคะ
ทานแล้วนะคะ น้องมุกไม่พูดไม่จาเลยนะลูก
หิว
หิว นี
กินเลยกินเล่ย
เดี๋ยวเราขอตัวทานกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ
ช่วยไหม JIP
สารอะไรคะพี่หมิว
ฮะ
ตอนนี้ก็เผลอไปแป๊บเดียวนะคะ ทุกอย่างในโต๊ะ หายวับไปกับตา พ่อบอกไม่อิ่มนะคะ
เต็มเต็มคือทั้งโรงใช่ไก่เลย
กินไก่ดิบ
เป็นปอบ
พี่หมิวอิ่มไหม อิ่มเหรอ ปกติพี่หมิวกินเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอลูก
นี่คือสุสานไก่
ดู
ของแม่
ถ่ายคนอื่นไม่ถ่ายตัวเอง
อะไร อันนี้เขาเดินเอามาฝากแม่ไว้ นี่ความอร่อย
ได้แล้ว
ไปเติมน้ำเร็ว
อิ่มแล้ว
พ่อบอกกินน้ำเยอะๆ ดูพุงพ่อดูพุงพ่อ
ก็ดูดิ ใจกำลังโต
เดี๋ยวเราจะไปเพื่อนๆไปกดอะไรนะ
เต่าบินค่ะ
ตู้เหรอ มันเป็นตู้อะไร
ดูน้ำนี่แหละ
น้องมุกกับพี่หมิวเคยไปกดยัง เดี๋ยวเราจะลองดู เพราะว่าพ่อบอกว่ามีคนกดเยอะมาก แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีเมนูอะไรบ้างคะ
จะกินเต่า
โอ้เต่าบิน
น่ากลัวนะ
น้องมุกบอกว่าที่บ้านก็มีตู้อะไรนะ ตู้กลิ่นเต่า
เต่าบิน
เต่างอย
เต่างอย โอเค เดี๋ยวทานตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกดตู้น้ำกันนะคะ
พักช่วงโฆษณาค่ะตื้อ
ไม่มีค่ะ ตอนนี้เราก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ หรือว่าทาน KFC เสร็จแล้วนั่นเองแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรต่อ
เต่าลอยค่ะ
เอาเลยคะ
เราจะไปอำเภอเต่างอยค่ะ
เราจะไปกดน้ำที่ตู้เต่าบินนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ออเดอร์หรือว่าเมนูอะไรบ้าง
ตอนนี้มีคนกดอยู่แล้วรอก่อนนะคะ
เราก็มาถึงหน้าตู้แล้วนะคะ นี่คือ
เสียงดังมาก
เต่าบิน น้องมุกจะกินเมนูอะไร
กินโกโก้
เฮ้ยเราไปดูด้านข้างว่ามันมีอะไรบ้าง
มีแบบตัด
นี่ เมนูต่างๆ
เขาคงเห็น
เห็นนี่ข้าวๆ แล้วเดี๋ยวพี่เหมียวกับน้องมุกจะกินเมนูอะไรบ้างคะ พี่เหมียวจะกินเมนูอะไร
ไม่รู้ค่ะ
คิดไม่ออก เดี๋ยวเราต่อคิวก่อน
โกโก้ปั่น
ตอนนี้ทำอะไรคะ
เราจะมากินเราจะมาสั่งแล้ว
สั่งแล้วอ่ะ เมนู
เพราะว่าอะไร อยากกินปั่น
โกโก้เย็น
อันนี้สั่งของใครก่อนลูก
น้อง
โกโก้เย็น
อันนี้เหรอ
ของน้องก่อน
ปล่อยพอดีนะ เอาปั่นไหม
ไหนเมนูอะไรสรุปของน้องมุก
ก็ปั่น
ราคาเท่าไหร่คะ
40
40 บาท
ของพี่เขาได้แล้วเนี่ย พี่ขอ
อ๋ออันนี้ของพี่เขาได้แล้ว
ได้
ก็คือพี่เขากดไว้ก่อนนะเขาก็ได้แล้วนะ โอเค อันนี้พี่หมิวก็กดให้ของน้องมุกใช่ไหมลูก
ใช่ แต่ก็
ใส่ไปครบแล้ว
ลองก่อน
แต่พี่หมิวจะกินเมนูอะไร
อยากกินปั่นอ่ะแต่มันจะมีไหมน่าจะมีแหละ06
สถานะสมาชิก อ๋อ เขาจะมีสะสมแต้มให้ใช่ปะ
ใช่แล้วก่อน
โกโก้เย็นกำลังจะออกมาแล้วนะคะ นี่ไง เดี๋ยวเขาจะมีฝาอะไรให้ด้วยใช่ไหมแม่เห็นเมื่อกี้
มาผิวสั่งของผิวต่อไปนะ
สั่งแก้วถัดไปนะคะ
อยากกินอะไรดีอ่ะ นมได้นมนี้ได้พี่อยากกินนม สมูทตี้ หวานพอดี
กู40พอดี
40เหมือนกันเหรอ
ใช่
โอเค ตอนนี้แม่ยังไม่เห็นแก้วน้องมุกออกมาเลย
เขาทำอยู่
นี่เขาให้เอาที่ปิดแก้วด้านข้างเหรอลูกเนี่ยข้างบนลูกข้างบน
เอาอีกนี่ เอาคน
มันจะมีฝาลงมาให้ ตลอดล่ะ
เราทำนี่ไง
โอเค อ๋อ ตรงนี้จะเป็นช่องที่มีฝากระหลอด
พอรู้ทำอยู่
แล้วเดี๋ยวเรากดเสร็จเราก็จะต้องไปรอก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เมนูมันออกมาด้านล่างนี้
ใช่ นี่สะสมแต้ม
มีเต่าอะไรเต่าขี้อายเต่ากระแตอะไรด้วย
ไปแล้ว
โอเค
รอก่อน
ไปเดี๋ยวเราไปรอด้านข้างนะคะแล้วรอออเดอร์
ไม่รอก่อนให้พี่เขาสั่ง รออยู่
เขาจะมีเวลาบอกที่หน้าจอ
อ้าวทำไมเขาให้มาเดียวเนาะ เอาของน้องมุกของน้องมุกของ
น้องมุกเพิ่งออกเลยลูก เดี๋ยวพอของน้องมุกเสร็จของพี่หมิวก็จะมา นี่ไงมาแล้ว ไปน้องมุกไปรับ ไหนโชว์หน่อย นี่นะคะ ของน้องมุกได้แล้วไหนดูนี่น่าทานไหม สีเข้มข้นมาก ตอนนี้นะคะของพี่หมิวก็ได้แล้วของพี่หมิวเป็นเมนูอะไรลูก
รอด้วย นมสดปั่น
นมสดปั่นนะคะไปเดี๋ยวเราไปยืนตรงนู้นกัน
ปะ
เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นกันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ได้เมนูเต่าบินมาแล้วโอ้โหเป็นไง
หวานอร่อย
รสชาติ
ก็โอเคอ่ะแบบมันก็ปกติเพราะมันเขา
ก็คือ โอเคนะคะ โอเคแปลว่า
ก็โอเคก็คือแบบกินได้ไม่ได้แบบ
ก็คือกินได้ไม่ได้ขี้เหร่แต่ก็คือมันอาจจะเป็นเทคนิคการตลาดเขาที่เราสามารถที่จะสั่งแบบว่าออเดอร์การชงแบบสดๆจากตู้ได้เลยนั่นเองนะคะ
ใช่ ซึ่งเพราะว่าอันเนี้ยมันทำได้หลายอันเนี้ยเขาก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะทำจากพวกผงชงอะไรแบบเนี้ยเขาเลย
คือแบบสดๆอ่ะทำแบบสดๆเลยใช่ไหมคะ
โอเคอ่ะ
ค่ะแล้วก็มันจะมีหลากหลายเมนูด้วยเนาะแก้ว่นี้ก็ราคาประมาณ 40 บาทนั่นเองนะคะ
ใช 40 บาท ถือว่าโอเคนะทุกคนราคาไม่ได้แรงด้วยแล้วก็
ใช่
เทคโนโลยีเขาขายเทคโนโลยีแล้วก็อุดหนุนไปเลยเนาะ
ค่ะก็คลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันชิลๆสบายๆนะคะวันหยุดแม่ก็มาทานข้าวแล้วก็มา
ใช่
ลองตู้อะไรนะตู้หยอดน้ำเต่าบินกันนะคะ
เต่าบิน ตอนนี้เราก็คือเดินหน้าแล้วไปข้างหลังเพราะเราอยู่ตรงลานจอดรถ
โอเคขอกลับบ้านกันนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
อร่อย อร่อยมาก